ผมมีอยู่สองเรื่องครับ เรื่องแรกคือเรื่องของที่ทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติปรับเพิ่มราคากลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมในโครงการอาหารเสริมหรือว่านมโรงเรียนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางด้าน กระทรวงเกษตรนะครับเป็นผู้ที่เสนอเรื่องเข้ามาโดยอนุมัตินะครับในการ ขึ้น นมโรงเรียนนะครับถุงละหรือว่ากล่องละสามสิบเอ็ดสตางค์ทั้งนี้ให้มีผลตั้งแต่วันที่ครม.มีมติอนุมัติเป็นต้นไปก็คือวันนี้นะครับโดยจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับนมโรงเรียนชนิดพาสเจอไรส์จากราคากลางเดิมอยู่ที่หกบาทห้าสิบแปดสตางค์ต่อถุงจะมีการปรับราคากลางใหม่เป็นหกบาทแปดสิบเก้าสตางค์ต่อถุงสำหรับนมโรงเรียนชนิด ยู เอช ที ราคากลางเดิมอยู่ที่เจ็ดบาทแปดสิบสองสตางค์ต่อกล่อง ราคากลางใหม่จะอยู่ที่แปดบาทสิบสามสตางค์ต่อกล่องนะครับซึ่งโครงการอาหารเสริมหรือว่านมโรงเรียนนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับที่จะต้องการแก้ไขปัญหาการขาดสารอาหารในวัยเด็ก แล้วก็สนับสนุนอุตสาหกรรมโคนมของไทยโดยใช้น้ำมันดิบจากเกษตรกรในประเทศในการผลิตซึ่งปัจจุบันโครงการนี้ก็มีการครอบคลุมนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนไปถึงชั้นประถมศึกษานะครับซึ่งก็จะมีจำนวนตัวเลข อยู่ที่ประมาณ หกล้านหกแสนหกหมื่นหนึ่งพัน กว่าคนนะครับที่ได้รับ ในส่วนของโครงการนี้อยู่ที่ว่าเรียกว่านมโรงเรียน แล้วก็การจัดสรรจัดสรรนมโรงเรียนให้แก่นักเรียนเนี่ยก็จะเป็นการจัดสรร เป็นระยะเวลาสองร้อยหกสิบวันต่อปีการศึกษาซึ่งนักเรียนก็จะได้นมโรงเรียนคนละหนึ่งถุงหรือว่าหนึ่งกล่องต่อวันไม่รวมเสาร์อาทิตย์ตลอดช่วงเปิดเทอมซึ่งก็นับจำนวนวันได้อยู่ที่ประมาณสองร้อยวันแล้วก็ช่วงปิดเทอมอีกหกสิบวันนะครับก็รวมเป็นสองร้อยหกสิบวันโดยรัฐบาลก็เป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อนมโรงเรียนดังกล่าวทั้งหมด แล้วก็ในส่วนที่ การปรับเพิ่มในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ที่ผ่านมานะครับมีการปรับราคารับซื้อน้ำมันโทษทีฮะปรับราคารับซื้อน้ำนมโคจากเกษตรกรเพิ่มขึ้นกิโลละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ก็การปรับครั้งนี้ก็เพื่อให้สอดคล้องนะครับกับต้นทุนการผลิตน้ำมันโคที่ได้มีการเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็น ค่าอาหารสัตว์ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีการปรับตัวสูงขึ้นจากภาวะเศรษฐกิจที่เกิดจากปัญหาเงินเฟ้อทั่วโลกแล้วก็วิกฤตพลังงานสืบเนื่องจากข้อขัดแย้งในรัสเซียแล้วก็ยูเครนก็ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตนมโรงเรียนในส่วนของค่าน้ำนมเนี่ยมี เพิ่มขึ้นรวมถึงกลุ่มผู้ประกอบการผลิตนมโรงเรียนก็ได้มีการเรียกร้องนะครับให้มีการปรับเพิ่มราคากลางในการจำหน่ายนมโรงเรียนตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอเพราะฉะนั้นการคำนวณราคากลางนมโรงเรียนใหม่ในครั้งนี้ก็สอดคล้องนะครับกับแนวทางการอนุญาตปรับราคานมพาณิชย์ของกรมการค้าภายใน ในครั้งนี้ด้วย เพิ่มเติมก็คือในส่วนของนมโรงเรียนชนิดพาสเจอไรส์นะครับก็จะมีอายุการเก็บรักษาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันส่วนนมโรงเรียนชนิด ยู เอช ที จะมีการ มีอายุการเก็บรักษาประมาณ หกถึงเก้า เดือนเพราะฉะนั้นการจัดทำงบประมาณโรงเรียนแต่ละแห่งก็จะต้องกำหนดความต้องการเพื่อจัดซื้อนมแต่ละประเภทตามความเหมาะสมของแต่ละโรงเรียนนะครับเช่นโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลอาจจะต้องพิจารณาจัดซื้อนมโรงเรียนชนิด ยู เอช ที ทั้งหมด เนื่องจากสามารถเก็บรักษาได้นานนะครับเป็นต้น นอกเหนือจากนี้นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านงบประมาณนะครับ การปรับครั้งนี้ก็คาดว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นประมาณ สามร้อยหนึ่งล้านห้าแสนสามพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนในส่วนของกรุงเทพมหานครแล้วก็เมืองพัทยา ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับมี เรื่องของที่ว่าการปรับเพิ่มราคาเนี่ยนะฮะ ในส่วนที่งบประมาณนะครับน่าจะเพียงพอสำหรับการบริหารจัดการในส่วนของสามร้อยกว่าล้านที่เพิ่มขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าจำนวนนักเรียนที่มีการประเมินในช่วงของปีที่ตั้งงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับได้มีจำนวนนักเรียนณตอนนี้น้อยกว่าที่ได้ตั้งเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของงบประมาณในกรอบก็ไม่น่าจะมีปัญหายกเว้นที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็เมืองพัทยาที่มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยซึ่งในส่วนนี้นะครับคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบนะครับให้หน่วยงานภายใต้แต่ละสังกัดมีการปรับแผนปฏิบัติการหรือว่าการใช้งบประมาณของหน่วยงานเดิมเนี่ยมาดำเนินการก่อนและหากไม่เพียงพอจึงให้เสนอขอจากงบกลางในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสำนักงบประมาณต่อไปนะครับ เรื่องที่สองครับเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีรับทราบนะครับจากทางด้านกระทรวงการคลังที่ได้มีการพิจารณานะครับเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการเพื่อป้องกันการทุจริตในการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า วี เอ ที ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าคณะกรรมการปปช. ซึ่งวันนี้ในส่วนของกระทรวงการคลังได้มีการแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบในส่วนของครม.นะครับว่าได้มีการพิจารณาร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติธนาคารแห่งประเทศไทยกรมศุลกากรและก็กรมสรรพากรซึ่งมาตรการที่ได้ดำเนินการนะครับก็คือการเชื่อมโยงข้อมูลและระบบแจ้งเบาะแสในส่วนนี้ก็จะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกันในส่วนของหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าแล้วก็ส่งออกแล้วก็หน่วยงานด้านการจดทะเบียนพาณิชย์เป็นนิติบุคคลโดยมีการบูรณาการเทคโนโลยีระบบ ฐานข้อมูลระหว่างกันที่เกี่ยวข้องผ่านระบบดิจิทัลเพื่อสนับสนุนภารกิจเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบยันข้อมูล การที่หน่วยงานมีการสอบยันกันในส่วนที่เกี่ยวกับใบกำกับใบภาษีซื้อ สอบยันกันในเรื่องของความถูกต้องของเอกสารประกอบต่างๆแล้วก็ตรวจสอบย้อนหลังการทำธุรกรรมด้วย อันนี้ก็จะมีการจัดให้มีระบบการแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับการทุจริตที่มีประสิทธิภาพมีการจัดให้ มีสินบนนำจับในกรณีที่ผู้แจ้งเบาะแสการทุจริตเกี่ยวกับภาษีรวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนและให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานเพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนและวิธีการตลอดจนสิทธิที่ได้รับในการแจ้งเบาะแสการทุจริตด้วย มาตรการต่อมานะครับเป็นการที่ให้ผู้ประกอบการทุกราย ต้องจัดทำใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์และก็รายงานภาษีซื้อภาษีขายในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถสอบยันและก็ตรวจสอบจากระบบใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเพื่อให้มีกลไกการรายงานผลการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องสามารถตรวจสอบผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในทุกขั้นตอนรวมถึงการตรวจสอบนิติบุคคลที่มาขอคืนภาษีว่ามีสถานประกอบการหรือไม่ด้วย มาตรการต่อมาเป็นการเพิ่มกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลตรวจสอบแล้วก็ให้หน่วยงานจัดเก็บภาษีนะครับมีการจัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งมีอธิบดีกรมสรรพากรเป็นประธานแล้วก็มีบุคคลภายนอกหรือว่าผู้แทนเช่นสภาวิชาชีพบัญชีร่วมเป็นคณะกรรมการเพื่อให้เกิดความเป็นอิสระแล้วก็มีการถ่วงดุลในกระบวนการตรวจสอบการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย มาตรการต่อมาเป็นเรื่องของข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลของกรมศุลกากร ซึ่งระบุว่ามีการส่งออก ซึ่งไม่เพียงพอต่อการพิจารณาคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งในส่วนนี้กรมสรรพากรก็จะมีการส่งเรื่องให้กับทางด้านกรมศุลกากรทำการตรวจสอบเพิ่มเติมว่ามีการส่งออกจริงหรือไม่ แล้วก็ยืนยันผลการตรวจสอบก่อนจึงจะนำมาใช้อ้างอิงได้ รวมถึงให้ตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในด้านภาษี หรือการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลของต่างประเทศว่าผู้นำเข้ามีการประกอบการจริงหรือไม่ กรณีพบว่าผู้ส่งออกหรือว่ามีโอกาสเสี่ยงต่อการทุจริตในการขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ แล้วก็อีกมาตรการหนึ่งก็คือการเพิ่มกลไกการตรวจสอบเพิ่มเติมจากมาตรฐานที่มีอยู่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบผู้ส่งออกที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการทุจริตในการขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็มาตรการสุดท้ายครับคือการตรวจสอบเกี่ยวกับผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริง โดยได้กำหนดหลักเกณฑ์หรือระเบียบการแสดงตนว่าใครเป็นผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงในขั้นตอนการจดทะเบียนธุรกิจ เพื่อให้สามารถป้องกันและก็ทราบถึงกรณีตัวแทนการจดทะเบียนบังหน้า รวมถึงกำหนดหลักเกณฑ์หรือระเบียบเกี่ยวกับการแสดงตนของลูกค้าว่าเป็นใครที่ได้รับประโยชน์ที่แท้จริงในขั้นตอนการเปิดบัญชี เพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรมสรรพากร กรมศุลกากร กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กรมการค้าต่างประเทศ ธนาคารแห่งประเทศไทย รวมถึงสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงได้มีการ ประสานงานนะครับ พูดคุยแล้วก็ดำเนินการจัดทำมาตรการต่างๆออกมา ด้วยการบูรณาการการทำงานร่วมกัน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงระหว่างกัน มีการประสานข้อมูลระหว่างหน่วยงาน มีการออกกฎหมาย มีการออกระเบียบ มีการกำหนดอำนาจ การอนุมัติการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มตามจำนวนเงินมูลค่าที่ขอคืน การแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อคัดเลือกเกณฑ์ประเมินความเสี่ยงผู้เสียภาษีอากร การจ่ายคืนภาษี การกำหนดหลักเกณฑ์ แล้วก็การตรวจสอบเกี่ยวกับผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริง ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางด้านกระทรวงการคลังได้ดำเนินการอย่างที่เรียนในเบื้องต้นนะครับ ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ เพื่อที่วันนี้ได้แจ้งให้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้รับทราบถึงมาตรการต่างๆนะครับ ที่ทางด้านคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมิชอบนะครับ หรือว่าปปช.ได้เคยมีความเห็นไว้ในที่ประชุม ซึ่งวันนี้ทางด้านกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบทั้งหมดว่าได้ดำเนินการอย่างไรบ้างไปแล้วนะครับ